นี่ครับ อันนี้เป็นงานของ Lock Dead ครับ ลาโมนตัวนี้นะครับ นี่ก็สวยหน้าหลัง ลง detail ไว้ทั้งหมดเลยนะครับ สามารถไปดูได้นะครับ ที่หน้า Facebook ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็หล่อครับ นี่ฮะ Megadeth ครับ ลายโคตรสวยงานของ Lock Dead ครับ อันนี้คือไม่ก็รู้สึกว่ามันสวยนะ ทุกวันนี้เปิดใจหมดแล้วนะ แต่ก่อนก็จะเอาแต่งานปีแบบเก้าศูนย์แปดศูนย์
ชอบนะพูดเองว่าสวย
สวยไหม
จะไปถ่ายรูปขายอยู่
เออ มันมันดูสวยก็จบเนาะ
ใช่
เอาถ่ายเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิ่งนี้ก็เอาไปลงเลยนะเนี่ย นี่ Grateful Dead ฮะ เนี่ยมีแต่ของสวยๆนะ ผมลงไว้ผมมั่นใจมากเลย แต่ละตัวคือเลือกมากับตัวนะนี่ครับ ตัวนี้ขายแล้ว
มีลูกค้าพิงพลอยอยู่
ตัวนี้ขายแล้วมันกันเทือกตัวนี้ขายแล้วนะครับ มีคนจองแล้ว นัดโอนตรงนี้ นี่ครับไมเคิลแจ็คสันลายโคตรสวยนะตัวนี้ นี่
สวยจริงๆ เป็นผ้าขาวที่คิดว่า
เนาะ เป็นลายที่สวยที่สุดแล้วสำหรับไมเคิลแจ็คสันเนี่ยพี่ว่านะ
เออ ตั้งแต่มาเห็นจับกี่ลายกี่ลายก็ลายนี้แหละ
แต่เอาจริงนะ ยอมแพ้ bootleg เหมือนกัน bootleg ลายมันเต็มเห็นนะพวกไมเคิลแจ็คสันอะยอมรับ
ยิ่งไอ้แขนยาวนั่นน่ะ โอ้โห
เนี่ยคิด อันนี้ก็คิด Liquid Blue เหมือนกันนะ คิด Liquid Blue นะฮะตัวนี้ Pink Floyd ของแท้นะเนี่ย อันนี้ของแท้นะเว้ย Welcome ยู เอส เอ ตัวนี้ของแท้นะสกรีนจมๆนะเห็นไหม
เดดเดดแบบนี้ไม่ใช่อันนี้นะ ที่เขาแชร์กันนะลายนะ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ คนละอย่างนะ ดูออกอยู่อะ
เออ
ไม่ให้ดูไม่ออก ดูดูมันออกอยู่แหละนะ
แต่จริงๆในนั้นแค่มองในรูปมันก็รู้แล้ว คือแบบ เออ
เออดูรูปไปด้วย ถ้าเจอของจริงน่าจะรู้มากกว่าเนี่ย ป้ายมันจะอันนี้เลยป้ายสวยกว่าเยอะเลยเนี่ย นี่ครับ นี่รอนะ นี่ deadstock เลยนะ ตัวนี้ deadstock เลยนะลงมาแล้วนะ ใครอยากเหมือนจัสตินบีเบอร์นะ นี่ล่าสุดจัสตินบีเบอร์ก็ใส่ตัวนี้อีก
หืม
ราคาพุ่งอีก ก็เมทัลลิก้าเนี่ยลายเม็กซิโกเนี่ยตัวนี้นะ จัสตินบีเบอร์ใส่ นี่หล่อจัด
ตอนที่หมื่นกว่าบาทก็ไม่รีบนะ
ตอนแรก เก้าพันห้าร้อย เอง ตอนนี้ หมื่นห้าหมื่นหกพัน ไปแล้ว นี่ฮะ นี่ฮะ มีเสื้อโอปินคอนแฟกตัวนี้โคตรน่ารัก
สีคือแบบสวยแล้วข้างหลังอะมันแบบ อืม
นี่นะฮะ
เนี่ย เนี่ย อนาโตมีด้วย อนาโตมีเจอเจอแต่สิบเจ็ดจุดห้าสิบแปด
นาโตมี่ตัวนี้สวย นี่ที่อนาโตมี่ไซส์ใหญ่นะ
เออ
หายากนะครับ เนี่ยไม่เป็นป้ายไซส์ M นะครับ ตัวนี้มันเป็นไซส์ M นะ ป้าย
โอ้เท่าไหร่
อกยี่สิบเอ็ดจุดห้า
M ในยี่สิบเอ็ดเหรอ
สวยสวยสวยอ่ะให้ขายแล้ว นี่มี Sons of Anarchy ก็ขายนะครับ ผมไม่ได้รังเกียจนะ เห็นอะไรเป็นกระแสแล้วก็อัปเดตข่าวสารตามตลอดอะ
ครับผม
อัปเดตความรู้ที่มีใหม่ๆทุกวันนะครับ อัปเดตตลอดนี่ Pink Floyd ตัวนี้ก็สวย Pink ยุงเนี่ยตัวเนี้ย นี่มีคนบอกว่าเป็นของปลอมของปลอมเห็นมี deadstock ในรูปฮะแม่งของแท้นะเว้ย มันเอารูปของแท้มาบอกปลอมแม่งโคตรทุเรศเลยฝรั่งใจหมา ตัวเนี้ยของแท้แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มีทุกวงการฮะคนจังไรเนี่ยนะครับไม่ต้องสืบ คนนี่ครับ Disturbed ตัวนี้สวยครับนี่ลายเต็มๆเป็นซามูไรผีโคตรเดือด
ทำไมมันเดทขนาดนี้
สวยไหม
ทำไมมันใหม่โอ้โห
ทำไมมันใหม่ขนาดนี้ของปลอมหรือเปล่าวะเนี่ย ของปลอมหรือเปล่าวะใช่ไหม
อืม
นี่กันไพ่ครับเฮ้ยตอนนั้นมีคนถามพี่ว่ามีกันไพ่ไหมนี่ไงกันไพ่ มีอยู่นะนี่
กันปืนกันไพ่เป็นอันอีกอันนึงไม่ใช่นะ
อ๋ออ๋อเออกันปืนกันปืนพูดผิดครับกันไพ่กันนี่กันปืนกับดอกกุหลาบนี่ แล้วผ้าดีได้ป้ายวายโอดด้วยนะเนี่ย นี่นะฮะป้ายวายโอ๊ต แล้วก็มีโอ้ตัวนี้ขายแล้วไอรอนตัวนี้ขายแล้ว อิงแลนด์นี่งานปีพันสองพันสิบสองนะก็ขายแล้ว ขายดีจัดอะ ขายดีจัดอะครับอย่าอิจฉานะครับ <laughs> นี่ก็มีคนให้ถ่ายวิดีโอให้ว่าจะเอาเขาบอกขอขอดูสภาพจริงๆหน่อยขอดูเป็นแบบถ่ายวิดีโอหน่อย มึงก็มันใหม่ไหมกูว่ากูว่ามันใหม่มากเลยนะเนี่ยสีแม่งโคตรสดปกติมันจะไม่มันจะไม่แดงนะ
ใหม่ดิ
ความแดงมันจะไม่ค่อยแดงอันนี้คือสีแม่งโคตรแดงเลย เนี่ยทำให้ตัวนี้สวยขึ้นอีกนะครับเนี่ย โอ้สวยนะมันแดง
ลายนี้ใครใส่
ไม่รู้อ่ะ
เห็นอยู่นะ มีคนถามในไลฟ์กว่าตอนไลฟ์อยู่บ้านด้วย
มีคนใส่อยู่ พี่ก็ใส่ได้นะนี่ Megadeth ครับลายหายากปกติจะเจอเป็นงานอเมริกาที่เรียกว่าเล็กๆอันนี้เป็นไซส์ใหญ่หายากจริงถ้าใครที่รู้ที่ใครสะสมเนี่ยรู้ว่าตัวนี้หายากมากครับ เคยสูงสุด สองหมื่นห้าพัน
ล่าสุดส่งให้
ตอนนี้กูขาย สองหมื่นหกพัน ไปเลยอ่ะ
ส่งรูปให้ พี่พีเอ็กจะเอา <laughs> ได้มามีแต่อกสิบแปดสิบเก้าสิบแปดสิบเก้าเมกะเดสโอ้
นี่ นี่ฮะ
นี่อกใหญ่มา
ดูอันเนี้ย
สวยงาม
ป้ายดาบแดงนะถ้าคนไม่รู้ไม่รู้นะนี่เป็นงานของดาบแดงนะครับเนี่ย
เฮ้ยซันตาน่า
นี่เป็นงานดาบแดงนะ ซันตาน่า งานของดาบแดงนะครับแต่ว่าปกติมันจะเป็นป้ายดาบแดงใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันได้เนื้อผ้าเป็นเป็นผ้าที่เป็น ยู เอส นะเป็นป้ายตัวนี้ซึ่งมีโอกาส
อืมอันนี้
เนื้อผ้าจะดีกว่าเคยหลายตัวแล้วที่เป็นป้ายตัวนี้นะฮะ ป้ายฮาร์เนสตัวนี้ งานดาบแดงครับตัวนี้ หรือที่เขาเรียกว่าป้าย Resurrection อะ ป้าย Resurrection ตัวนั้นใช่นะเบตตี้อ่ะ
อืม
โอ้ตัวนี้ก็ขายแล้วตัวนี้ขายแล้วนี่
ขายยัง เบตตี้ขายยัง
เบตตี้ยังไม่ขายตัวนี้ขายไม่ไม่สุสานตัวนี้ขายแล้ว
นี่ไงที่บอก
นี่เบตตี้ตัวใหญ่เดี๋ยวผมจะใส่ไลฟ์สดดีกว่าโคตรน่ารักอ่ะเหมาะกับคนน่ารักอย่างผมอะครับผมรู้ตัวว่าเป็นคนน่ารักอยู่นะ แฟนชมทุกวันว่าน่ารักนะฮะ เนี่ยไอรอนอย่างเงี้ยโอ้โหตายละ นี่ครับ ไอรอนอย่างเงี้ยนะไอรอนขาวๆนะกลัวเนาะ ไอรอนแบบขาวๆอะครับ ไอรอนแบบขาวๆโอโมโอโมนะครับตัวนี้นะ ไอรอนแบบขาวๆโอโม่นะฮะแล้วก็นี่ฮะเมทัลลิก้าตัวนี้ เนี่ยป้ายเมทัลลิก้าเลยนะเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหโคตรหล่อนะฮะโอ้โห
ปกใหญ่ด้วย
ชอบซื้ออ่ะไม่ค่อยชอบขายนะครับชอบแบบ
กดซื้อกดซื้อ
ซื้อชิบหายเลย Pink Floyd เนี่ยลายแบบเสื้อผมมาเยอะ
เสื้อจนขายไม่ทัน
เสื้อมาแบบโคตรเยอะนะฮะ ขายไม่ทันนะนี่
เสื้อ
เก้า
หันคู่เจ็ดศูนย์ที่
เอออันนี้ด้วยอันนี้ด้วย นี่หานคู่เก่าอ่ะ
<laughs>
นี่อันนี้กาวลิ้นก็ลงไว้นะ
ไม่ อันนี้ซื้อนะบิ๊กซี
กาวลิ้นนี่ก็ลงไว้นะฮะ นี่
อุ๊ย
แต่มันติดยาวนิดนึงตัวนี้มันติดยาวนิดนึงแต่ว่าก็ หล่อเอาเรื่อง
ก็ไม่ได้ยาวเมื่อกี้กว่าก็ใส่พอดี
ก็สวยนะ
อืม
อ่ะเกมต่อไปจะเป็นการรีวิวเกมเก้าเก้าเก้านะครับผมอธิบายก่อนนะครับว่าเกมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยทุกรอบเนี่ยนะครับปกติหางมาเนี่ยมันจะเป็นพวกผ้าบางงานเก่า ผ้าบางงานเก่าตะเข็บเดี่ยวนะครับรอบนี้นะรอบนี้ผมพยายามจะเลือกพวกงานเก่าที่มีลายที่สวยๆหน่อยก็
ครับผม
ผมกล้าบอกเลยนะครับคนที่ได้เกมเก้าเก้าเก้าเนี่ยอัตราส่วนมันจะเจ็ดต่อสามกว่า ในสิบตัวเนี่ยสมมติว่ามีมีเขาใช้เข้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้ของที่เป็นของหัว
หัวเลยอ่ะ
อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ของที่เป็นของ หาง หางแต่หางจะเป็นลายสวยๆครับเป็นงานตะเข็บเดี่ยวลายสวยๆก็มันไม่เชิงว่าหางหรอก
ก็ก็ไม่อยากบอกว่าหางเท่าไหร่นะผมโอ้โห
มันไม่เชิงว่าหางหรอกแต่มันจะมีรางวัลที่มันใหญ่มันสวยมันทำให้ดูนะมันดูเป็นหาง
อ่ะ ใช่
ใช่นะครับเกมเก้าเก้าเก้านะแล้วก็
ใช่ครับผม
สำคัญเลยเวลาได้ของรางวัลหัวเนี่ยมันจะราคาค่อนข้างหลายบาทอยู่นะครับคือผมบอกก่อนนะมันจะมีงานที่เป็นตะเข็บคู่ด้วยงานที่เป็นตะเข็บคู่ด้วยเพราะว่ามีคน request มาแต่ คุณสามารถขอเปลี่ยนได้นะคุณขอทราบเปลี่ยนเป็นงานถ้าคุณได้รางวัลที่เป็นงานรางวัลหางนะ
ครับผม ครับผม
คุณสามารถขอเป็นเปลี่ยนเป็นไฟได้ขอเป็นงานวินเทจได้ขอประมาณไหนได้เดี๋ยวเราจะช่วยดูให้นะครับคืออยากคืออยากจะให้ประมาณว่า
อ่า ครับผม
พอใจที่สุดพึงพอใจและกลับมาเล่นซ้ำคือสำคัญที่สุดนะครับอย่างผมผมจะให้ดูก่อนนี่คือรางวัลส่วนที่เป็นหัวนะครับในราคาเก้าเก้าเก้านะกู
ใช่ครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะได้อะไรบ้างไปดูกัน
นี่ ผมเคยขายไป ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะตัวนี้นี่ครับเป็น Led Zeppelin ตัวนี้ผ้าอย่างสวยเนี่ยลายโคตรใหญ่ครับเนี่ยเนี่ยเก้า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 นะตัวนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณได้ลุ้นนะฮะ นี่ฮะเป็นเหมือนรางวัลใหญ่รางวัลแรกๆ เก้าเก้าเก้าในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยเหมือนคูณหกไปเลยนะ
อืมกำไรหกเท่า
เออผมว่าคุ้มเออแล้วอัตราได้อยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่งในหกสิบเก้าตัวได้ตัวนี้นะครับนี่นะครับนี่นี่นะนี่
เออ น้อยนะ
โอกาสได้สูง
มีจำกัดนะ จำกัดแค่หกสิบเก้าสิทธิ์ด้วยครั้งเนี้ย
ใช่มีน้อยครับสิทธิ์น้อยแต่ก่อน
ทุกครั้งแบบทำเยอะๆใหญ่ๆมา
เจ็ดสิบเก้าแปดสิบเก้าอ่า
ครั้งนี้แบบเน้นคุณภาพ
ซอยแล้ว เน้นคุณภาพเน้นคุณภาพ
อืม
ดูตัวต่อมากูอ่ะ นี่ฮะ
เอาให้ทันแล้วกันนะครับ รอบนี้
ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ผมขายอยู่ หมื่นหกพัน ครับ นี่คือ deadstock นะผมไม่ได้เอาของเก่ากากาให้นะมีป้ายอยู่ครบฮาเนสนี่นะ
ผมจะบอกว่าได้เสื้อมาผมจะขอผมขอเอาไปถ่ายลงขายนะ ผมขายได้แบบโคตรไวเลย ถ้าอย่างเงี้ย สภาพเนี้ย
สภาพ dead ๆเลยนะเนี่ย
<laughs> พี่ออฟบอกขอเอาเด็ดๆไปใส่เกม
นี่ฮะ
เอาไปใส่เกมเก้าเก้าเก้าดีกว่า
ผมขอ คือผมต้องการใส่เด็ดๆเข้าไปเพื่อที่ให้คนมาเล่นเกมเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยเก้าเก้าเก้า
เออ
หมื่นเจ็ดหมื่นแปดได้ไหม
ได้
อ่ะถ้าหมื่นหกอะคิดคิดแค่หมื่นหกพอหมื่นหก
ถ้าลงก็ลงประมาณ ถ้าลดให้ลูกค้าหมื่นหกห้าร้อย
หมื่นหกก็พอละ หมื่นหกเนี่ยประมาณหมื่นหกเนี่ยแม่งสภาพอย่างนี้นะดูสภาพอย่างนี้นะดูสภาพนะไม่มีขาดไม่มีรูเลยนะเว้ยใหม่กริบเลยนะเนี่ยสดจริง
เออประมาณหมื่นหก อืม ดำดำอ่ะ
deadstock เลยนะให้ดูเนี่ย deadstock เนี่ยคุณได้สิทธิ์ลุ้นในราคาเก้าเก้าเก้า สองตัวก็เดือดแล้วนะ Led Zeppelin สองตัวเก้าเก้าเก้า
ครับผม
เก้าเก้าเก้านะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี้ไม่ต้อง
เก้า ไม่ลังเลอะ
ค่าส่งไหมไม่ต้อง
ฟรีอีก
ค่าส่งฟรีอีกนะฮะตัวต่อไปอีกอะ
โอ้
อ่ะอย่างนี้อ่ะ อ่ะคิดตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ผมขายไปที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย
สี่พันหก
ตีตีเป็นประมาณ สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย
อืม
ตัวนี้อ่ะคิดตัวนี้อ่ะ สี่พันห้าร้อย ครับ นี่นะ สี่พันห้าร้อย ลายหน้าหลังลายหน้าใหญ่นะครับเนี่ยดูลาย สี่พันห้าร้อย ได้ลุ้นในราคา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับผม
เก้าเก้าเก้า ครับ ได้ลุ้นในราคาเก้าเก้าเก้าครับนี่นะใครอยากจองเบอร์ก็ทักไปหาใน inbox นะฮะนี่ฮะนี่แค่สามตัวอยู่เลยนะครับเนี่ยนะนี่
เก้าเก้านี่ไม่เสียอะไรเพิ่มนะครับค่าส่งเราก็ส่งให้ฟรี
นี่นะ ไม่ต้องเสียแล้วครับไม่ต้องเสียแล้วและที่สำคัญนะเผื่อใจไว้ถ้าคุณไม่ได้รางวัลใหญ่คุณได้ผ้าบางล่ะ คุณยังเลือกไซส์ได้อีกอะนะครับถ้าคุณไม่ได้รางวัลใหญ่นะครับเจ็ดต่อสามเนี่ยอัตราส่วนเจ็ดต่อสามเนี่ย
ครับผม
คุณได้ผ้าบางได้งานเล็กได้งานเก่าคุณยัง request ได้นะเว้ยกูอะ
ครับผม
คุณยัง request ได้ว่าเฮ้ยคุณขอเป็นงานเขาเรียกว่ากูอะขอเป็น
ขอไซส์อ่า
ไซส์ไซส์ตัวเองขอไซส์ตัวเองได้นะครับอ่า
ครับผม
เอาตัวนี้ล่ะตัวนี้เพิ่งขายไปสามพันห้า Def Leppard ลายนี้นะเพิ่งขายไปสามพันนี่คือ deadstock เลยนะครับดำสนิทเลยนะนี่ตัวงานเก่านะอันนี้เป็น Def Leppard นะป้ายตัวนี้มัน T-Swing เลยนะแปดสิบนะผมเพิ่งขายไปสามพันห้านะครับอกสิบแปดด้วยนะอย่างเงี้ยขายไปสามพันห้านะครับเนี่ย Def Leppard อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเก้าเก้าเก้านะครับเนี่ยเก้าเก้าเก้าเท่านั้นนะได้ลุ้นในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับบ้าไปแล้ว
นี่ ใครสนใจจองก็
อ่ะเนี่ยสามตัวเท่าไหร่แล้วเป็น
โอ้โห
กี่หมื่นแล้วเนี่ยกี่หมื่นแล้วเนี่ย ต่อต่อกูอะ
ใครสนใจจองนะจองเข้ามาใน inbox ได้เลย
ตัวนี้ ตัวนี้บางคนบอกว่า
เอ้ย
สี่สี่พันห้าพันตัวนี้ผมเคยขายไปหกพันนะฮะ ขายไปหกพันนะฮะมีคนมาต่อผมห้าพันห้าไม่ได้ขายเอามาใส่เกมจ้อยนะฮะ
แล้วสภาพ ใส่เกมครับ
ดูนะคออย่างนี้ ตัวเนี้ยไม่ใช่ผ้าร้อยนะผ้าห้าสิบ ผ้าห้าสิบแล้วเป็นวง อาร์ เอ็ม ครับคนฟังเพลงชอบแน่นอนขาวโอโม่อย่างเงี้ยคุณดูเสื้อนี่คอไม่ได้ย้วยนะผมจับให้ดูนะคอไม่ได้ย้วยนะแต่ผมจับตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะเลยดูเหมือนจะย้วย
เนี่ย
นี่ขาวโอโม่เลยนะกูอะ
เสื้อกว่าเนี่ยเพิ่งซื้อ
ดูลายหลังด้วย
ได้อาทิตย์หนึ่งนะแต่เนี่ยขาวกว่า
อันนี้ซื้อซื้อที่หนึ่งนี่
อาทิตย์หนึ่ง
อันนี้สต็อกครับขาวกว่าแล้วคุณดูดูสกรีนจมคุณดู ดูสกรีนจมๆอย่างเงี้ย
จมขนาดนี้
จมแบบเนี้ยอ่ะกูลองใส่ดิอันนี้คือเก้าเก้านะตัวเนี้ยผมขายอยู่ที่เอาเอาราคาขายผมก่อนนะ
ครับผม
ผมขายอยู่ห้าเก้าเก้าศูนย์ ครับขายอยู่ห้าเก้าเก้าศูนย์นะครับมีคนมาต่อห้าพันห้าผมไม่ได้ขายครับผมก็โยนใส่เกมเก้าเก้าเก้านะครับนี่ครับใส่แล้วสวยขนาดเนี้ยนะฮะ
นี่
เนี่ยนะครับ
หลังโคตรสวยอะ
เนี่ย อาร์ เอ็ม นะครับ
ชอบหลังโคตรสวย
ปกตินะงานเก้าสิบส่วนใหญ่เป็นผ้าร้อยครับเจอตัวนี้ผ้าห้าสิบป้ายเบสนะครับใครอยากจองเก้าเก้าเก้านะไปจองได้นะไปลุ้นได้นะครับ
โห สกรีนอย่างนี้
อืม นี่สวยสวยสวย นี่ฮะ โอ้โหมันตัวนี้สวยมาก จริงๆเก็บไว้ในอนาคตพี่ว่าราคาขึ้นเป็นหมื่นได้นะ ราคาขึ้นเป็นหมื่นได้ไม่ไม่น่าเกลียดเลย
ลายขนาดนี้แล้วสภาพนี้อื้อหือ
เอา Led Zeppelin จัสตินบีเบอร์
จัสตินนี่นา
เลสจะอ่าตัวนี้ก็ได้ในราคา เก้าเก้าเก้า นะ นี่ผ้าบางมุ้งเลยนะ ตัวนี้มันจะผ้าไม่เหมือน เก้าสิบ นะ ผ้าจะเป็น feel แปดสิบ บางอะบางเฉียบเลยอะบางไหม
ใช่
ของแท้นะ บางมุ้งนะ Led Zeppelin ตัวนี้ก็ประมาณ สี่พัน สามพันห้าร้อย สี่พัน ประมาณนี้ได้อยู่นะ
ครับผม
ถ้าเป็นผ้า เก้าสิบ อาจจะได้ ห้าหกพัน
ครับผม
ถ้าเป็นผ้าเก้าสิบ แต่ตัวนี้มันเป็นผ้าแบบ แปดสิบ นะฮะ ดูอีกสองตัวนี้
กำไรอ่ะอ่ะกี่หมื่นไปแล้วเนี่ย
อ่ะดูคิดดูคิดดูคิดอีกนี่นี่คือในราคา เก้าเก้าเก้า นะฮะมีใครสนใจครับมีใครลองพิมพ์มาหน่อยครับใครที่ที่ที่ซื้อเบอร์ เก้าเก้าเก้า ไว้บ้าง
ใครซื้อไปแล้ว
ใครซื้อไปแล้วอ่ะใครที่ซื้อไปแล้วพิมพ์มาบอกหน่อยนะครับตอนนี้มันไปประมาณสามสิบกว่าเบอร์แล้ว
ครับผม ส่วนใหญ่คนที่ซื้อไปแล้วกลับมาซื้ออีก
เยอะ
เยอะมากใครที่ยังไม่เคยซื้อเปิดใจแล้วคุณจะรู้ว่า
ใช่ คือประเด็นมันเป็นอย่างนี้กูอ่ะ
ทำไมเขาถึงอยากเล่นกัน
คือประเด็นมันเป็นอย่างนี้แต่ก่อนอ่ะพี่ไลฟ์สดรีวิวเกมอ่ะ
ครับผม
แป๊บเดียวเต็มแต่ตอนนี้ผมไม่ได้รีวิวผมลงรูปไว้แล้วก็รับเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นขาประจำคนที่เข้าใจเพราะว่าไม่อยากจะ
ครับผม
รับคนที่เขาไม่รู้ว่าเอ้ยกติกาเป็นยังไงหรือไซส์เป็นยังไงแล้วเลือกไซส์ยังไงมันตอบยากส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อ้าวมีมาแล้วเหรอพี่ลงโพสต์ไว้ไง
ใช่ ครับผม เอาครับเอาครับ
เอาครับสองเบอร์เอาครับสามเบอร์ผมเพิ่มได้ไหมครับนะฮะ
จริงๆก็ยังจะไม่ได้ทำแต่มีคนถามมาเยอะเหลือเกิน
นี่ จริงๆผมจะไม่ทำนะผมจะแบบให้มันนานๆแล้วปล่อยทีละร้อยเบอร์แต่นี่คนมาถามในไลฟ์สดเยอะไงใช่ไหมวันนั้นก็ไลฟ์นี่ฮะดูลายครับคิดตัวนี้ครับนี่ครับ
อืม ใช่ สีหลังสวย
ดูลายนะตะเข็บเดียวนะดูนะนี่นะครับคิดตัวนี้ผมว่าประมาณ สี่พัน สี่พันห้าร้อย ตะเข็บเดียวนะครับตะเข็บเดียวบนตะเข็บเดียวล่าง
สวยงาม
ไม่มีตะเข็บข้างนะครับแค่ป้ายบินป้ายบินเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะครับสวยๆอย่างนี้นะฮะนี่นะฮะคุณอันอัฐกรบอกว่าผมครับนี่ซื้อไปเพิ่มเบอร์ได้นะครับเก้าเก้าเก้าเนี่ยถ้าคุณชวนเพื่อนมาซื้อนะ
ขอบคุณครับ ครับผม
ซื้อทีละสามเบอร์ดีกว่าเพราะมันจะเหลือเบอร์ละเก้าร้อยห้าสิบ
ใช่ มีโปรโมชั่นเก้าร้อยเก้าห้าหรือเก้าแปด
ถือว่าถือว่าลดเยอะนะ เก้าเก้าเก้าถ้าซื้อสามเบอร์มันเหลือเบอร์ละเก้าห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบอะนะครับมันคุ้มกว่าเยอะนะครับคุ้มกว่าเยอะ
คุ้มมากเลยนะ
อ่ะดูคิดอีกตัวหนึ่งฮะนี่ครับดูคิดครับโอ้โหดูลายนี่นะป้ายเอาเวทเนี่ย
ลายโคตรมาแล้วสวย
นี่คือเก้าเก้าเก้านะนี่กี่ตัวแล้วหลายตัวแล้วเนี่ย
เดทนั่นนี่
จะสิบตัวแล้วเนี่ยโอ้โหที่ใส่เข้าไปเนี่ยครับนี่นะนี่ deadstock เลยนะครับนี่ลายหลังโคตรสวยนะครับตัวนี้นะนี่เราขายในไลฟ์สดเท่าไหร่นะสามพันสอง
ใช่
สามพันสองแต่จริงๆมันขายได้แพงกว่านี้นะ
ครับผม
ขายได้ประมาณสี่พันนะครับแต่ว่าผมก็เอาราคาถูกเอาตีไปสามพันพอ
ครับผม
นะสามพันในราคาเก้าเก้าเก้านี่คือของที่คุณจะได้รับนะฮะแต่อย่าลืมนะครับมันได้รับเสื้อทุกคนนะไม่ใช่ว่ามีคนไม่ได้รับนะได้ทุกคน
อืม ทุกเบอร์ที่จองได้เสื้อทุกคนส่งฟรีให้ทุกคนนะครับผม
ได้ทุกคน ใช่ครับ นี่ นี่ป้าย เอ็ม แอนด์ โอ ป้ายตรงยุค
นี่
นี่เป็นเคิร์ตโคเบนครับนี่เคิร์ตสองพันปีสองพันสามนะฮะเล่นได้ครับตัวนี้นะนี่ตัวนี้ผมก็ขายอยู่สามพันสอง
เคิร์ตโคเบน มีราคา
ขายอยู่สามพันสองแล้วขายได้ด้วยนะครับไม่ใช่ขายไม่ได้นะขายได้ด้วยนะฮะนี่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 จอห์นเลนนอนครับงานเก้าสิบครับตัวนี้จอห์นเลนนอนลายอย่างสวยครับตัวนี้นี่ดูลายจอห์นเลนนอนครับนี่ครับผมขายอยู่สามพันนะจอห์นเลนนอนตัวนี้เป็นลายที่แบบยืนกอดอกนิวยอร์กสวยนะป้ายวินเทอร์แลนด์นะครับตัวนี้นะตะเข็บเดียวนะ
ครับผม
เอ้ยตะเข็บคู่อ่ะตัวนี้แต่งานเก้าสิบเนอตะเข็บคู่
คู่เหรอ
นี่กว่าดูตัวนี้ด้วย White Snake ครับ White Snake มีสองตัว นี่ White Snake ตัวนี้ผมขายอยู่ตัวละ สามพันสองร้อย นะครับ White Snake สภาพดีมาก นี่บล็อกข้ามนะครับ สามพันสองร้อย ครับนี่ครับ ไซส์สวยลายสวยเนี่ยเป็นรอยพับเฉยๆนะครับ แต่ว่าสภาพเสื้อดำสนิทนะ คุณดูลาย นี่ดำสนิทเลยนะ แล้วลายสวยด้วย
ดำเลยแหละ
แล้วดูลายหลังนะครับ นี่